สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมีรูปแบบของการนำเสนออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับไพ่นะครับไพ่ตัวนี้ชื่อว่าไพ่ออราเคิลนะครับ ก็ได้ใช้ทำการพยากรณ์ทำนายทายทักมาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับ ได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ก็คือวันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับคนที่สนใจในเรื่องของการทำนายทายทักแบบไพ่นะ เผื่อมีคนดูคนชอบจะได้ไปหามาศึกษามาทำนายตัวเองทำนายคนอื่น นะครับได้เหมือนกัน เพราะมันง่ายมากไพ่ตัวนี้นะไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายเหมือนไพ่อื่นๆนะ วันนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของตอนชื่อว่าความรักไม่สมหวังนะครับ ความรักไม่สมหวังเนี่ยมันเป็นยังไงตรงไหนนะครับ มีอยู่วันหนึ่งก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ โทรมาถามว่าความรัก ที่คบอยู่เนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงนะผมก็เลยเปิดไพ่ตัวนี้แหละไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกใบเดียว มันก็โชว์ขึ้นมาแบบนี้ก็เลยถามไปว่า ตอนนี้คุณกำลังคบอยู่สองคนใช่หรือไม่ นะมีคนตัวใหญ่คนตัวเล็ก ก่อนที่แกจะตอบนะแกหัวเราะคิกๆนะ หัวเราะก่อนตอบว่าอาจารย์รู้ได้ไงว่าหนูคบสองคน แม่ก็ไพ่มันบอกว่าสองคน นะยืนลักษณะอย่างนี้ แต่ไอ้คนตัวเล็กนี่ค่อนข้างจะมีเล่ห์เหลี่ยมสักหน่อยนึงนะ แกก็บอกว่าใช่ และแกก็บอกว่าเป็นทอมว่าอย่างนั้นนะ ไม่ บอกว่าเป็นทอมอ้าว มีลูกมีสามีอยู่ดีๆแล้วไงไปคบเป็นทอมได้เนี่ย คนเราเมื่อมันไม่สมหวังจากสิ่งหนึ่งก็จะพยายามไขว่คว้าหาอีกสิ่งหนึ่งนั่นแหละ แต่ยิ่งไขว่คว้าเจอแล้วมันก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกทีนี้นะ นี่แหละคือหน้าไพ่บอกว่าสองแล้วแกก็เลยถามต่อไปอีกว่า ถ้าคบต่อไปแล้วมันจะเป็นไปเป็นลักษณะแบบไหนนะจะเป็นลักษณะแบบไหน ก็เลยเปิดไพ่ใบที่สองออกมา เป็นแบบนี้อย่างที่เห็นเนี่ยนะเป็นภาพผู้หญิง กำลังชักใยหุ่นนะพยายามบังคับหุ่นให้ทำตามใจตัวเอง พอถามว่าจะเป็นแบบไหนมันก็จะเป็นแบบว่า คนหนึ่งพยายามจะควบคุมอีกคนหนึ่ง ก็คือคุณนะตอนนี้เหมือนอยู่ในสภาพเหมือนหุ่นนี่แหละ ถูกชักให้ทำนั่นทำนี่ สั่งนั่นสั่งนี่ แกก็บอกว่าใช่ เพราะ คนที่คบอยู่เนี่ยเป็นทอมเนี่ย พยายามอยากบังคับบัญชาสั่งทำให้แกทำนั่นทำนี่ตลอดนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แกเบื่อ แกหนีจากสิ่งหนึ่งมาเพื่อจะให้ได้ความสบายใจ กลับมาเจออะไรที่ว่าอึดอัดกว่าเดิมอีกเข้าตำราหนีเสือปะจระเข้ยังไงอย่างนั้น นะมันก็เลยไม่ได้ดั่งใจแล้วล่ะทีนี้ หวังหาความสบายใจกลับมาถูก บังคับซะอีกนะ แล้วก็แกก็เลยยังถามต่อไปอีกว่า ในอนาคตถ้าเกิดว่าคบไปแล้วมันจะเป็นแบบไหน มันจะลงเอยได้ดีไหมเนี่ยนะ ยังมีความหวังอีกยังไม่หยุดอีกนะ ก็เลยเปิดไพ่ใบที่3ใบนี้ออกมานะครับเนี่ยใบนี้แหละใบที่เห็นภาพแล้วก็ร้องอ๋อเลยล่ะ นะในภาพบอกถึงความเจ็บปวดและผิดหวัง เป็นรูปของหัวใจที่มีเข็มทิ่มแทงนะเข็มทิ่มแทง แล้วก็ยังหนำซ้ำก็ยังมีหนามอีก หนาม รอบพันอีกโอ้เจ็บปวดน่าดูตัวนี้นะครับ คำตอบก็คือคบต่อไปก็คือจบไม่สมหวังนั่นเอง ผลปรากฏว่าปัจจุบันนี้ ความสัมพันธ์เนี่ยก็ได้เหินห่างไปแล้วล่ะ นะ ไม่เลิกก็เหมือนเลิกอาจจะมีคบมีคุยบ้างห่างๆ ไม่มาก นะคือมันดูแล้วมันไปไม่รอดนะ แกก็พยายามที่จะอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้นะครับ นี่แหละคือคำตอบจากไพ่ออราเคิลที่มันให้มา3ไพ่เนี่ย3ใบเนี่ยนะครับ อย่างใบนี้ใบเนี่ย ไม่ว่าจะทายเรื่องอะไรนะไม่ว่าจะเป็นเงินงานความรักสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเจอใบนี้เข้าไปนี่ ช็อก ไม่สำเร็จทุกราย นะครับมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความผิดหวัง เจ็บปวดทิ่มแทงในหัวใจ แต่ว่าแต่นอนกลางคืนน้ำไหลออกตาเลยมันทั้งกลางวันกลางคืนก็ร้องไห้นะถ้าเจอแบบนี้นะครับ นี่ก็คืออีกในรูปแบบลักษณะหนึ่งของไพ่อ้ออย่างหนึ่งลืมบอกไปว่า ผมเปิดแค่ใบเดียวนะบางคนอาจจะสงสัยว่าคนอื่นเขาเปิด2ใบ3ใบ5ใบ6ใบ ในลักษณะการถามตอบนะ อันนี้มันก็แล้วแต่ความถนัดความชอบความเข้าใจของแต่ละคนนะ เพราะว่าบางทีเองผมเองก็ใช้2ใบในบางเรื่องราวเหมือนกัน แต่หลักๆก็จะใช้แค่1ใบไม่เกิน2ใบ มันก็พอแล้วสำหรับการที่เราจะนำไปใช้มันนะ มันขึ้นอยู่กับความเข้าใจความรู้สึกของแต่ละคนนะครับในตัวนี้ นี่ก็คือในเรื่องของความรักของสำหรับการดูไพ่ออราเคิลนะครับเดี๋ยวจะมีอีกตอน2ตอนนำเสนอต่อไปนะครับ